สมัยก่อนเวลาเราไปเลือกซื้อโน้ตบุ๊กนะครับ เดินตามห้างตามร้านเนี่ย เรามักจะเห็นสติ๊กเกอร์ Intel บนโน้ตบุ๊กซึ่งมันจะเขียนว่า Intel Core i3 i5 i7 อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Intel EVO และก็ต่อด้วย Powered by Core i5 Core i7 อะไรก็อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้หลายๆคนแน่นอนว่าจะมีคำถามนะครับว่า Intel EVO เนี่ยมันคืออะไร และมันแตกต่างกับ Core i3 i5 i7 ทั่วๆไปยังไง เดี๋ยวเทปนี้ผมมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครอยู่ในวงการ IT หรือว่าติดตามข่าว IT มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะเคยได้ยินกับชื่อคำว่า Intel Project Athena นะครับ ซึ่ง Intel EVO เนี่ยมันก็เหมือนกับ Project Athena นะครับ เพียงแค่นำมา rebrand ใหม่ แล้วก็ทำการตลาดใหม่ พร้อมกับการเปิดตัวของ Intel Gen 11 Tiger Lake นั่นเอง แล้วไอ้ Project Athena หรือว่า Intel EVO เนี่ยจุดประสงค์มันคืออะไรนะครับ และมันมีประโยชน์กับผู้บริโภคยังไงบ้าง มันบ่งบอกสเปคอะไรนะครับ หลักๆแล้วไอ้โลโก้ EVO เนี่ยมันจะทำให้คุณสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเป็นโน้ตบุ๊กที่ผ่านมาตรฐานจากทาง Intel แล้ว ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเป็นโน้ตบุ๊ก Thin and Light ที่ใช้งานได้ดีจริง ๆ และถ้าผู้ผลิตโน้ตบุ๊กอยากได้สติ๊กเกอร์ของ Intel EVO ไปแปะบนเครื่องจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเขาก็ต้องส่งโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นไปให้ทาง Intel ทดสอบว่าผ่านมาตรฐานเหล่านี้หรือไม่ มาตรฐานแรกเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเนี่ยจะต้องสามารถใช้งานได้อย่างต่ำ 9 ชั่วโมง โดย 9 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่แค่การเคลมเปิดหน้าจอทิ้งทั่วไปนะ แต่ว่าจะต้องเป็น 9 ชั่วโมงในการใช้งานจริง หมายความว่าจะต้องมีการ browsing อินเทอร์เน็ต มีการเปิดแท็บหลายอัน มีเปิด Windows Task หลาย ๆ อัน และก็ต้องเปิด Wi-Fi มีความสว่างหน้าจอที่ 250 nit ครับ ตรงนี้มันจะแตกต่างกับตัวเลขทั่วไปที่แบรนด์ส่วนใหญ่เขาเคลมกันนะครับ แบรนด์ปกติเนี่ยเขาเคลมมาว่า เฮ้ย แบตตัวนี้ใช้ได้ 9 ชั่วโมง ใช้ได้ 10 ชั่วโมง 15 ชั่วโมง แต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าไอ้ 15 ชั่วโมงเขาเนี่ยเป็นการเปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆไม่ทำอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นโลโก้ Intel EVO คุณมั่นใจได้เลยนะครับว่า 9 ชั่วโมงอย่างต่ำนี้คือ 9 ชั่วโมงแห่งการใช้งานจริง บนความสว่างหน้าจอจริง ๆ และถัดมาก็คือความสามารถในการเปิดเครื่องขึ้นมาและใช้งานได้ภายใน 1 วินาทีอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ เร็วพอๆกับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตตั้งแต่การปิดฝาเครื่องเปิดขึ้นมาและ unlock เนี่ยทั้งหมด 1 วินาทีทำได้ ถามว่าสำคัญไหมฟีเจอร์นี้บางคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราอาจจะเคยชินกับคอมพิวเตอร์ที่แบบเปิดฝาขึ้นมา รอประมาณ 10 วิกว่าภาพจะติดกว่าจะอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมาใช้โน้ตบุ๊กที่ผ่านมาตรฐาน Intel EVO แล้วเนี่ย 1 วินาทีของเขาคุณจะแบบรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ จนกระทั่งคุณกลับไปใช้ตัวเก่า คุณจะบ่นได้เลยว่าโน้ตบุ๊กที่มันไม่ใช่ Intel EVO เนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมาจากโหมด Sleep มันจะช้าและเสียเวลากว่ามาก และก็การชาร์จแบตเตอรี่ของเขานะครับ ตัว Intel EVO เนี่ยมีมาตรฐานที่ต้อง Certify ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยชาร์จ 30 นาที จะต้องใช้งานได้อย่างต่ำ 4 ชั่วโมงนะครับ แปลว่าโน้ตบุ๊กต้องมีมาตรฐานการชาร์จเร็วด้วย กลับไปมองสมัยก่อนบางทีโน้ตบุ๊กเนี่ยชาร์จกัน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าจะเต็มนะครับ และใช้งานจริงๆ แบตแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับ Intel EVO นี้เขาก็มา Certify นะครับว่าแบตอึดด้วยชาร์จเร็วด้วยนั่นเอง ถัดมาอีกนะครับ ตัวเครื่องตัวนั้นจะต้องมี Connectivity ที่ทันสมัยและเป็นมาตรฐานล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Wi-Fi 6 หรือว่า Wireless AX นั่นเอง ไอ้พวกเราเตอร์ที่เป็นมาตรฐานความเร็วกิกะบิตทั้งหลายเนี่ย ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก Intel EVO จะต้องใช้งานพวกนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ และพอร์ตการเชื่อมต่อบนตัวเครื่องเองก็ต้องเป็นรุ่นล่าสุดเช่นเดียวกัน อย่างเช่น USB Type C ตรงนี้ที่เป็น USB Thunderbolt 4 นะครับ Thunderbolt 4 นี่คืออะไร ถ้าใครอยู่ในวงการ IT มานาน น่าจะรู้ว่าพอร์ตเนี้ยผมกล้าพูดเลยว่าเป็นพอร์ตที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำหน้าที่ได้ครบทุกอย่างภายในอินเทอร์เฟซ USB-C อันเดียว ตั้งแต่การชาร์จผ่านโปรโตคอล Power Delivery นะฮะ หรือว่าการเชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูลที่มีความเร็วถึง 40 กิกะบิตต่อวินาที หมายถึงคุณสามารถเอาการ์ดจอภายนอกมาเสียบให้กับโน้ตบุ๊กตัวนี้เพื่อแปลงเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้ storage ความเร็วสูงจากพวกห้องตัดต่อในการโอนถ่ายไฟล์ใหญ่ ๆ มาก ๆ เนี่ย มันก็ทำได้นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าโน้ตบุ๊กตัวไหนมี Thunderbolt 4 เนี่ย ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กในระดับพรีเมียมและสามารถใช้งาน Accessory ได้อย่างหลากหลายนะครับ แต่อย่าลืมนะว่า Accessory สำหรับการใช้งาน Thunderbolt 4 นี้ก็จะถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ High End และมีราคาสูงพอสมควร จอนะครับเป็นประเด็นต่อมาของ Intel EVO นะครับ ถ้าอยากได้สติกเกอร์นี้จอต้องมีขนาด 12 นิ้วขึ้นไป โดย resolution ขั้นต่ำนะครับจะต้องเป็น Full HD หรือว่า 1920 คูณ 1080 นั่นเอง อีกอย่างเลยก็จะเป็นในเรื่องของกรอบจอนะครับ กรอบจอเนี่ยถ้าไม่บาง Intel EVO ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านมาตรฐานนี้นะครับ ถ้าอยากจะได้นี้ก็ต้องสวยด้วย เป็นทัชสกรีนด้วย และก็มีกรอบจอที่บางด้วย น้ำหนักก็เช่นเดียวกันนะครับ ในกลุ่ม Thin and Light เนี่ยทาง Intel กำหนดไว้ว่าโน้ตบุ๊ก Intel EVO ห้ามมีน้ำหนักเกินกว่า 1.36 กิโลกรัมทำให้ทุกตัวสามารถพกพาง่าย หยิบได้ด้วยมือเดียวอย่างนี้ ทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเรื่องการใช้งานและดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ทีเนี้ยมาตรฐาน Intel EVO มันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของสเปคภายในนะครับโน้ตบุ๊กที่จะผ่าน Intel EVO เนี่ยจะต้องเป็นรุ่น Core i5 และ Core i7 นะครับ Core i3 นี่ไม่ผ่านนะ ถ้าสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่ามันเขียนว่า Intel EVO powered by Core i7 หรือว่า Core i5 อะไรอย่างนี้นะครับ และไอตัวพวกนี้จะต้องเป็น Gen 11 รหัสนำหน้าด้วย 11 ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อจากนั้นนะครับชิปกราฟิกภายในจะไม่ใช่ Intel UHD แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Intel Iris Xe และ Intel Iris Xe เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือประมาณไหน มันเอาไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ แตกต่างกับ UHD แค่ไหนนะครับ อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ พื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเป็นชิปกราฟิก on CPU เหมือนกัน ไม่ใช่การ์ดจอแยกนะครับ แต่ว่า Intel Iris Xe เนี่ยมันเป็นอะไรที่ Intel เขาออกแบบมาใหม่นะครับ อัปเกรดขึ้นมาจาก UHD พอสมควรนะครับ ที่ถึงแม้มันจะยังคงเป็นตัวกราฟิก on CPU แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะดีขึ้นกว่า gen ก่อนอยู่มากพอสมควรเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันดีประมาณไหนนะครับ แน่นอนว่าไม่ได้ดีเท่า gaming graphic card ที่คุณจะเอาไปเปิดเกม AAA Title 60 เฟรมต่อวินาที 4K อะไรอย่างนั้นคงไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันก็สามารถเล่นเกมทั่วไปได้นะครับ ในอดีตที่เรามองกันว่าไอ้พวกโน้ตบุ๊กที่มันมีการ์ดจอ on CPU มาเนี่ย เอาไว้ทำงานเอกสารอะไรเพียงอย่างเดียวเล่นเน็ตดูวิดีโอแค่นั้นเล่นเกมมองข้ามไปเลยนะครับ Intel Iris Xe ตัวนี้มันพัฒนาขึ้นมาจากตอนนั้นแล้วนะครับ ถึงแม้จะยังเล่นเกมพวก AAA Title ไม่ได้ แต่ว่าเกมออนไลน์อะไรที่ไม่กินสเปคมากเนี่ย การ์ดจอ on CPU ตัวใหม่ของทาง Intel ตัวนี้ถือว่าเอาอยู่นะ และถ้าเป็นพวกสาย Production เนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนของทาง Intel Quick Sync มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าคุณได้ลองใช้ก็น่าจะรู้นะครับ เวลา encode decode วิดีโอเนี่ย CPU ไม่ต้องโหลดเลย เพราะว่าตัว encoder ในตัวการ์ดจอ on CPU ของเขาเนี่ยรับหน้าที่ไปแทน แล้วก็มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเสพคอนเทนต์ยุคใหม่ ทั้งในส่วนของแบบ 4K 8K หรือว่าจะเอาไปตัดต่อวิดีโอพวกนั้นเองเนี่ยมันก็ดีขึ้นกว่าชิปกราฟิก on CPU ใน gen ก่อนๆ อยู่หลายขุมเลยครับ และถ้าเทียบกับการ์ดจอแยกล่ะ ที่เป็นพวกการ์ดจอ gaming จริงๆสำหรับการเล่นเกม AAA Title เนี่ย Intel Iris Xe มีข้อดีไหนที่เหนือกว่าการ์ดจอพวกนั้นไหม มีอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ด้วยความที่พื้นฐานเขายังเป็นตัวชิปกราฟิก on CPU อยู่ ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายพลังงานแยกให้เหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอแยกนะครับทำให้โน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอ Intel Iris Xe นี้ประหยัดพลังงานมากแม้กระทั่งมีการ render กราฟิกก็ตาม ลองเปรียบเทียบกันนะครับโน้ตบุ๊กตัวที่ใช้ CPU Intel แต่ว่าเป็นการ์ดจอแยกไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้ออะไร ถ้าการ์ดจอติดขึ้นมา คุณจะรู้สึกทันทีว่าตัวแบตเตอรี่นั้นลดควบๆอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ในกรณีที่ชิปการ์ดจอ on CPU นั้นทำงาน มันจะไม่เกิดอาการนั้น และความร้อนที่ปล่อยออกมานั้นก็จะต่ำกว่ากันด้วยทำให้เหมาะสมกับพวกโน้ตบุ๊กในตระกูล Thin and Light ที่เน้นพกพา และระบบระบายความร้อนนั้นไม่ได้ใหญ่โตเหมือนโน้ตบุ๊ก gaming นั่นเอง แต่ Intel ก็ไม่ได้กำหนดมาแค่ในเรื่องของตัว CPU และชิปกราฟิกนะครับ แต่ว่า Storage เขาก็สนใจเช่นเดียวกันโน้ตบุ๊ก Intel EVO นี้จำเป็นจะต้องมี NVMe SSD ขนาด 256 กิกขึ้นไปนะครับ ย้ำว่าเป็น NVMe นะ ไอความเร็วระดับ SATA เนี่ยไม่ผ่านนะครับจำเป็นจะต้องมีความเร็วมาตรฐานในค่า read and write แบบระดับกิกะไบต์ต่อวินาทีขึ้นไป และขนาดเนี่ยมันก็ต้อง 216 กิกบวกบวก นั่นหมายความว่าไอ้พวก 128 กิกหรือว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนช้าๆ อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เข้าข่าย Intel EVO ด้วยเช่นเดียวกัน สรุปจากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ Intel EVO ไม่ใช่เรื่องของสเปคเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็น qualification ที่ทาง Intel เนี่ยเขาคัดเลือกมาให้กับผู้บริโภคแล้ว ว่าเครื่องที่ผู้บริโภคซื้อไป มีโลโก้นี้จะต้องสามารถใช้งานได้ดีจริง ทั้งเรื่องของประสบการณ์ใช้งานทั่วๆไป แบตเตอรี่ที่อึด และก็ประสิทธิภาพที่ถือว่าใช้งานได้ และก็เล่นเกมได้บ้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณเห็นโลโก้ Intel EVO ก็สรุปได้ประมาณนึงนะครับ ว่าเครื่องนั้นเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่มีมาตรฐานที่ดี แต่ว่าราคาก็อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เอนไปทางพรีเมียมเช่นเดียวกัน